เรื่องย่อละคร รักร้าย ออนแอร์ทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ รักร้ายเป็นเรื่องราวของเวนิกา หญิงสาวที่มีความมุ่งมั่น ขยับขั้นจากฐานะชนชั้นกลาง สร้างเนื้อสร้างตัว จนได้ฉายาอายุน้อยร้อยล้านมาครอง เธอมีเพื่อนสนิทคือบรรเทา ที่แม้จะปากร้าย แต่เป็นคน ไอ คิว สูง และเก่งเรื่องการเงินมาก บรรเทาจะคอยอยู่เคียงข้าง ให้คำแนะนำเวนิกาแทบทุกเรื่อง แต่แล้วโชคชะตาก็พัดพาให้เวนิกาได้มาเจอกับธีรกิจ นักธุรกิจหนุ่มโปรไฟล์ดีผู้เพียบพร้อม ที่เป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนช่วยให้ธุรกิจของเวนิกาไปได้ดียิ่งขึ้น โดยมีดั่งวาดผู้เป็นญาติห่างๆที่ธีรกิจให้ความเคารพคอยเป็นกุญซือให้คำปรึกษาในทุกเรื่อง การมาของธีรกิจครั้งนี้ทำให้เส้นทางความรักของเวนิกาเต็มไปด้วยสีสันในชีวิต เมื่อเธอต้องเจอกับความรักที่เต็มไปด้วยความลับ เธอจะรับมือกับความรักและความร้ายครั้งนี้อย่างไร งานนี้ใครจะรักใครจะร้ายต้องติดตามชม